สวัสดีค่ะ เปิดคลิปกันที่โรงแรมอวยชัยแกรนด์นะคะ อยู่อำเภอหลังสวนติดถนนเพชรเกษมเลยนะคะทุกคน อันนี้เราไม่ได้จองมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโรงแรมเนี่ยเขาเข้าเราเที่ยวด้วยกันด้วย แต่ว่าเรายังเหมือนกับแบบ ประเมินไม่ได้ว่า เราจะขับไปจนถึงไหนนะคะ สรุปว่า 5 โมงเย็นเรามาอยู่ที่หลังสวนก็เลย search หานะคะ เจอโรงแรมนี้พอดีเนอะเห็นไหม อยู่ริมถนนเพชรเกษมเลยนะคะ ตรงนี้นะตอนเย็นน่ะเป็นตลาดเย็นด้วยนะทุกคนมีของกินด้วย แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายไปจะเจอเซเว่นนะคะ สะดวกมากๆเลยเนาะ ราคาคืนละ 800 บาทนะคะ เราราคานี้รวมเตียงเสริมแล้วด้วยนะ เตียงเสริมเนี่ย200นะคะ ก็คือค่าห้องอะ600เตียงเสริม200เนาะ เตียงเสริมก็คือเป็นเหมือนแบบ ปูที่นอนอยู่ข้างๆอะทุกคนห้องก็มีความกว้างขวางดีนะคะ มีตู้เย็นน้ำร้อนน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคก็ครบดีค่ะ แล้วก็ทางโรงแรมนะคะยังมีอาหารเช้าให้อีกนะคะ เป็นข้าวต้มหมูเนาะแล้วก็จะมีชากาแฟขนมปังจัดไว้ให้นะคะ ส่วนวิวก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ก็จะเป็นวิวบ้านคนแล้วก็เห็นภูเขาอยู่ลิบๆอันเนี้ยค่ะที่เป็นเตียงเสริมก็คือเป็นที่นอนปูราบไปกับพื้นนะคะ ก็อาศัยนอนแวะพักครึ่งทางค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดตรังนะคะแล้วก็จะไปนอนโรงแรมในเมืองตรังกันอีกหนึ่งคืนนะคะ นี่ห้องน้ำก็โอเคค่ะสะอาดสะอ้านดีนะทุกคนไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ถึงไม่ได้ดูเก่ามากนะคะดูสะอาดแล้วก็พนักงานก็ดูแลดีต้อนรับดีค่ะก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบ แนะนำเลยนะคะก็ตัดสินใจถูกที่เลือกพักที่นี่ ส่วนที่โรงแรมก็จะมีอาหารนะคะข้าวไข่เจียวก็60บาทข้าว กะเพราอะไรงี้ก็70-80ประมาณนี้นะคะแต่เราไม่ได้สั่งเนาะเพราะว่าด้วยความที่แบบ รู้สึกว่านั่งรถกันมานานเราก็ไม่ได้หิวกันมากขนาดนั้นเพราะว่าอยู่ในรถก็คือกินกันมาตลอดนะคะก็เลยเดินไปตลาดข้างหน้าแล้วบังเอิญตลาดข้างหน้าเนี่ยมีแบบหมูย่างเนื้อย่างไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยไปกินแบบนั้นดีกว่าแล้วก็ไปเจอร้านแกงใต้น่ากินมากแต่ด้วยความที่แบบมันไม่มีจานชามช้อนอะเนาะทุกคน อันนี้เป็น ข้าวต้มหมูสับนะคะ รสชาติดีนะทุกคนนี่ แล้วก็มีขนมปัง แล้วก็เป็นกาแฟเขาทะลุนะคะ แล้วก็มีปาท่องโก๋ให้ด้วย แล้วก็มีเป็นแบบเหมือนเป็นห่อใบตอง เราก็นึกว่าอะไรนะคะ แต่พ่อคิดบอกว่าน่าจะเป็นข้าวเหนียวสังขยาเนาะ เหมือนกับแบบทางคนทางใต้เขานิยมทานกันตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคนะคะ ก็มีคนมาพักอยู่หลายห้องอยู่เหมือนกันเนาะ ห่ออันนี้คืออะไรต้องลองแกะดู ว้าวสังขยาจ้า
ว่าคนใต้กินตอนเช้า
กินข้าวเช้ากัน เฮ้ยข้าวต้มจะเห็นไหมเนี่ย หยด มันไม่จากคาร์โบไฮเดรตทั้งนั้นเลย กาแฟ ไข่ทะลุชุมพร อร่อย ออกจากหลังสวนนะคะ ก็จะไปแวะไหว้พระกันต่อที่วัดพระบรมธาตุไชยานะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะว่าเป็นทางผ่านอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแวะไปหน่อยเนอะเราไปถึงประมาณ 10 โมงเช้านะคะ ก็ เงียบดีค่ะทุกคน เพราะว่าไปวันธรรมดาด้วยนะคะ วัดก็ดูเงียบสงบนะ แล้วก็ เหมือนเป็นแบบสถาปัตยกรรมแบบไหนศรีวิชัยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าประตูอะทุกคนอันเนี้ย ประตูเล็กเนาะทางเข้าเล็กอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบเงียบๆนะคะ ก็เป็นอีกที่ที่แนะนำให้มากัน หลวงพ่อโตเหรอ เงียบมากเลยอะ
ไหว้พระ
ด้านในพระธาตุนะคะ เป็นที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
1 2 3โอเค แม่นั่งยืน
วุ้นไข่เค็มเขาบอกว่ามาถึงไชยาแล้วต้องลองนะคะ รสชาติเป็นยังไงคีตาบอกสิ
อร่อยมาก
คีตาบอกอร่อย แม่รู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ
ไข่อร่อย
ไข่อะไรอร่อยครับ
ไข่เค็ม
ไข่เค็มเหรอ มันไม่ได้เค็มนะ ไอตัวขาวๆตัววุ้นน่ะมันจะเค็มนิดๆแต่ตัวไข่แดงจะจืดๆไอตัวไข่แดงเค็มอ่ะ มันก็รสนัวๆบอกไม่ถูกเหมือนกันแปลกๆทุกคนถ้วยละ25 บาทนะคะ
ก็
ลืมรีวิวตลาดเลยทุกคนคือเมื่อกี้นี้นะคะยูเทิร์นเพื่อที่จะกลับรถไปที่ตลาดไข่เค็มจุติมาเนอะก็ปักหมุดไว้เลยนะคะ Google Map ว่าตลาดไข่เค็มจุติมาจะอยู่ขาขึ้นกรุงเทพแต่เราอ่ะจะลงไปตรังใช่ไหมเราก็เลยต้องยูเทิร์นนะคะไปซื้อไข่เค็มมาเนาะก็ให้บอกเขาว่าเราอ่ะยังอยู่ต่ออีก10วันเขาก็เลยไปเอาไข่เค็มด้านในร้านมาให้นะคะซึ่งจะใหม่ใหม่ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือเริ่มทอดไข่ดาวได้วันที่28มีนาเนาะแล้วก็ซื้อแบบ พรีเมียมมาทุกคนเขาก็บอกว่าอาจจะเพราะกล่องสวยแล้วก็ไข่ใหญ่กว่านิดนึงมั้งเขาก็ไม่แน่ใจก็คือปกติอ่ะ6ฟองอ่ะ50แต่ถ้าพรีเมียมอ่ะมัน6ฟอง55เดี๋ยวจะให้ดูกล่องกันแต่ว่าตอนนี้มาชิมวุ้นกันก่อนทุกคน <laughs> รู้สึกว่ารสชาติแปลกๆแต่ว่าเขาบอกมาแล้วต้องชิมก็ต้องชิมนะคะ
แม่ เมื่อกี้ แม่คะเมื่อกี้เห็น แม่เมื่อกี้เห็นบ้านเนี่ยเบิดแถวๆตรงนั้นฝั่งขวาบ้านเนี่ยเบิด แม่เมื่อกี้ที่จะเห็นฝั่งขวาบ้านเนี่ยเบิดระเบิดเป็นไฟคนเยอะเลยแม่เป็นไฟนะ น่ากลัว
เหมือนเขาเอาไข่ขาวอะมาตีลงในวุ้นแล้วก็ใส่ไข่แดงลงไปอะ
แม่ฟังชิตะก่อน
ก็เอาเป็นว่ามันไม่เผ็ดหรอก นี่มะม่วงเบาอันนี้50 บาทนะคะ อร่อยมากทุกคนกรอบกรวบๆร้านเดียวกันกับไข่เค็มเนอะ เป็นไงพ่อใส่เสื้อสีเดียวกับไข่เค็มเลยคิด ใช่ป่ะ
แม่เอาอันนี้กลับบ้านได้ไหม
ได้
อันนี้นะ
เดี๋ยว ตอนกลางวันแวะกินข้าวแกงกันที่ร้านป้าเอิบนะคะนครศรีธรรมราชแนวทางไปทุ่งสงเพราะว่าเราจะต้องผ่านเพราะว่าไปเมืองตรังนะคะก็โอเคค่ะอาหารใต้เยอะมากทุกคนคือแบบเลือกไม่ถูกเลยอ่ะก็เลยเลือกมาแค่ ผัด อะไรนะแกงปลาดุกกับผัดอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนไตปลาแห้งแต่เขาบอกไม่ใช่นะคะแต่ว่าก็อร่อยดีให้ผักเยอะมากอันนี้ใบอะไร ใบอะไรไม่รู้
มะม่วง
ไม่ใช่ ไม่รู้ แตงกวา ใบอะไรเป็นใบอะไรมั่งไม่รู้ เนี่ย ไม่รู้ใบอะไร เราต้องลอง <laughs> ลองให้หมด ลองให้หมดไปเลยจ้า ต่อด้วยอะไรน้ำแข็งใส25 บาท
แม่ไหน
ไอติมแม่ก็25 บาทใส่ได้3 อย่าง
แม่ไหน แม่ไหนวุ้นมะพร้าว
อยู่ข้างล่างเลย มันต้องค่อยๆกินข้างบนไปก่อน ของพ่อเป็นขนมจ่างนะคะคือเขาเหมือนเอาแป้งจากบะจ่างมาทำเป็นน้ำแข็งใสแปลกดีทุกคน ประมาณสัก 4:30 นะคะ ก็เดินทางมาถึงโรงแรมธรรมรินทร์นะคะ ที่จังหวัดตรังนะคะ ธรรมรินทร์จะมี 2 ที่เนอะ ธรรมรินทนากับธรรมรินทร์หน้าสถานีรถไฟตรังนะคะ ที่เรานอนคือหน้าสถานีรถไฟตรังเนาะ อันนี้ก็เป็นห้อง ปกติธรรมดานะคะ รวมเตียงเสริมอยู่ที่ 850 บาทค่ะ ก็โอเคนะคะ มีอะไรให้ครบถ้วนเนอะ พักนอนแค่คืนเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปหาดปากเมงเนาะ ก็มีอ่างอาบน้ำอะไรเงี้ย คือเหมือนกับว่าให้ยืนอาบน้ำในอ่างนะคะ โรงแรมก็ค่อนข้างเก่านะคะ แต่ว่า Facility อะไรต่างๆก็โอเค แอร์เย็นดีสะอาดค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ว่าที่จอดรถจะมีแค่ด้านล่างใต้ชั้นใต้ดินแค่ไม่กี่คันเท่านั้นนะคะ ก็จะจอดรถได้น้อยหน่อยด้วยความที่เขาแบบอยู่ติดในเมืองเลย แล้วก็เลือกที่นี่เพราะว่าเดินไปร้านติ่มซำซินจิว เดินไปสถานีรถไฟไปโน่นไปนี่แล้วมันแบบสะดวกสบายทุกคน ก็เลยแบบเลือกที่นี่นะคะ น้ำดื่มเขาก็มีให้พร้อมหมดทุกอย่างนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย แต่ว่าที่นี่ไม่มีอาหารเช้านะคะ แต่เราไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่ากะว่าจะไปกินติ่มซำตอนเช้ากันอยู่แล้วเนาะ
นี่ทำไมจะไม่
อืม มาลุ้นที่คีว่าฝนจะตกไหม อ่ะมีพลังก็ตามคุ้มมองไหม
มา
เดี๋ยวเราจะไปสถานีรถไฟกัน อันนี้ที่จอดรถของโรงแรมอยู่ด้านในนะคะ ด้านในนี่เนาะ นี่ ไปเร็วรถไฟจะมาแล้วเขาประกาศแล้ว แล้วก็นี่สถานีอยู่นี่เลย ใกล้มาก อันนี้เป็นห้างอะไรอ่ะ
ทางดีมาก
ลีมาร์ทช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ ได้ยินเสียงรถไฟแล้ว
แม่ตุ๊กตุ๊ก
ใช่ ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กหัวกบ อันนี้มีทัวร์ด้วย รถจะออกพอดีสถานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ เฮ้ อันนี้จะถึงกี่โมง นี่ไงตรัง กรุงเทพอภิวัฒน์ อันนี้โรงแรมธรรมรินทร์ที่เรานอนนะคะ แล้วก็เดินตรงไปเดี๋ยวจะเจอร้านข้าวต้มพุ้ย แล้วก็จะมีติ่มซำ ซิวจิน ซินจิว <laughs> แต่ตอนนี้คือ เมฆเยอะมาก และตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นหอนาฬิกา
Your destination is on the right.
นะทุกคน คือเลือกนอนตรงนี้เพราะว่ามันแบบ สะดวกอะจอดรถแล้วก็เดิน เที่ยวกัน
ถ้าจะเข้าไปกินได้จะรู้ไหมเวลา
อันนี้ร้านอะไรน่ารักจังเลย เลมอนชิโน่รีสอร์ท เฮ้ยน่ารักอ่ะ ร้านน่ารักมากเลย เฮ้ยน่ารัก
ผมที่หยดอ่ะ
มาบอก
ฝนตกแล้ว
มากินข้าวเย็นที่ร้านข้าวต้มพุ้ยตรงข้ามโรงแรมเลย นี่ เขาก็เมนูเขามีเยอะนะแล้วก็ราคาโอเคมากเลย ไม่ได้แบบแพงมาก จริงๆเราไม่ได้สั่งแบบพวกต้มยำหรืออะไรเลยอะ เออไปล้างมือไป แล้วก็อาหารแนะนำเขาเนาะก็ประมาณนี้ ในร้านก็ประมาณนี้เนาะทุกคน ฝนมันเพิ่งหยุดอ่ะ เนี่ยอยู่ตรงข้ามโรงแรมเราเลยอ่ะ ตรงถนนสถานี นี่เขาบอกว่าที่ต้องสั่งคือจับฉ่าย
ไม่ที่เราขอตักให้ไปดู
ขอช้อนหน่อย
ที่แบบ
ไม่ต้องตักลูกนี่เรากินในนี้
นี่
กินในข้าวนี้
แล้วก็
ข้าวคือเขา
อ่ะคิดเลย
จานชิตะ
อ่ะ
อันนี้หน่อไม้จีนผัดหมูกรอบ คิดน่าจะกินได้อันเนี้ย เอาหมูกรอบให้คิดอ่ะโอ้คิดหมูกรอบ หน่อไม้จีนมันกรอบๆอ่ะคิดลองกินดู กินเลย กินข้าว เรามาลองหน่อไม้จีนกันร้อนนะ หน่อไม้จีนเนี่ย อร่อยกรอบ อร่อย หมูกรอบ อร่อยอร่อย
หั่นไหมแม่เล็กๆก่อน
อร่อย อันนี้เกี๊ยมฉ่ายผัดไส้อ่อน จริงๆต้องสั่งยำเกี๊ยมฉ่ายแต่ว่า ไม่เห็นมี เมื่อกี้เกี๊ยมฉ่ายผัดไส้อ่อนอร่อยอ่ะ นี่ทุกคน ไส้ มาแล้วปลากระพงคิด อาหารมาครบแล้วโหคิดชอบกินจับฉ่าย นี่อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา150ชิ้นเบิ่มเริ่มเลย แม่ชิมอันนี้ โอ้ ร้อน ปลากระพงกรอบๆเลยจ้า ร้อน อร่อย หน่อไม้จีนก็กรอบ คิดเอาข้าวเพิ่มด้วย พี่ชอบจับฉ่าย อร่อย อะไรบ้างครับ
ตัดสายกับปลากระพงแค่นี้ตัดสายกับปลากระพงอะ
ปลากระพงทอดกรอบใช่ไหมโอเค พี่ตาเติมข้าวด้วยใช่ไหม เก่งมากเลย ยายจะต้องดีใจดูกวาดข้าวซะก่อน เอาข้าวเพิ่มอีกต่างหาก เยี่ยมไหมบอกนี่ร้านนี้เยี่ยมไหมครับ เยี่ยม <laughs>
เกียมมากๆเลยทุกคน ทุกคนในอยู่บ้านคือแต่ต้องกินเกียมมากๆอย่างนี้เลยค่ะ
กินเกลี้ยงเลยใช่ไหมครับโอ้โหดูจานแล้วแบบเป็นไงเกลี้ยงเลยนะ โอเคกินให้หมดเลยครับ
ถ้าขนาดกินเกลี้ยงหินดักจะให้ ของขวัญวันเกิดชีตะค่ะ
มาต่อของหวานกันที่ไหนครับโรตีเมืองตรังมีเด็กบอกว่าไม่กินหรอกจะกินขนมอย่างอื่นปรากฏว่าพอปัดเขาไม่ได้เรียกปาท่องโก๋นะที่เนี่ยจริงๆแล้วมันชื่ออะไรรู้ไหมมันชื่อจิ๋วจ้าโก้ยจ้าโก้ยจ้าโก้ย นี่พอยกมาปั๊บคิดบอกว่าไงกินอร่อยใช่ไหม <laughs> ของพ่อเป็นอะไร ติ่มซำไข่นกกระทาแล้วก็อันนี้เขาเสิร์ฟฟรีเนาะชาร้อน
ไม่รู้ฟรีเปล่าใครดู
ฟรีฟรีน่าจะฟรี เดี๋ยวรอก่อนแม่สั่งไอ้นี่ไปแม่สั่งชาชักเย็น30 บาทแล้วก็ของคิดเป็นโอริโอ ปั่น40 บาทเนาะแล้วก็แม่สั่งโรตีมะพร้าวอ่อน สั่งโรตีมะพร้าวอ่อน40โรตีเขามีเยอะมากเลยทุกคนแล้วก็ร้านก็ใหญ่มากด้วยนะก็คือเมื่อกี้กินข้าวต้มพุยใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวเข้ามานะคะผ่านร้านซินจิวเนอะแล้วก็มาเจอร้าน เนี่ย ร้านโรตีเมืองตรังอ่ะพ่อบอกว่าติ่มซำไข่นกกระทาอร่อยแต่อยากลองชิม แต่ของแม่เนี่ยอร่อยดีถ้าร้อนกว่านี้จะอร่อยมาก
เป็นไม่มี
เคี้ยวปากอยู่ใช่ไหม แต่อันนี้อร่อยถ้ามาร้อนกว่านี้จะอร่อยมากทุกคนกรอบนอกนุ่มใน ของแม่เป็น มันมีรสชาติ พ่อชิม เป็นไง มาแล้วชาชักของแม่ โรตีเมืองตรังอันนี้30 บาทของคิดเท่าไหร่40เจ้าใช่ไหมโอริโอปั่นเดี๋ยวดิ เดี๋ยวแม่จะได้บอกพี่เขาเอาแกะให้ลูกหน่อย ของคิด40แต่ว่าโรตียังไม่มา
ไหวเปล่า คนไหวเปล่า
ไม่น่าไหวแล้วล่ะเดี๋ยวแม่ไปบอกเขา สรุปสั่งโรตีมะพร้าวอ่อนใช่ไหมที่ร้านเมื่อกี้นี้แต่ว่ามีเหตุขัดข้องคีตะต้องรีบวิ่งมาเข้าห้องน้ำเลยต้องเอาสั่งกลับบ้านนะคะแล้วก็นี่เขาแยกมาให้นะนมข้นกับน้ำตาลเนาะมาเรามาราดกันดีกว่าคิดเดี๋ยวมันจิ้มตา เราโรยนมน้ำตาลแล้ว ตอนแรกว่าทำไมกินเพียวๆ แล้วมันแบบใช้มือไปเลย แล้วมันเค็มเนอะอ๋อ
โอเค
เรายังไม่ได้โรยนี่เอง 40 บาทก็โอเคนะ นี่แมวชิ้นใหญ่ แห่มีมะพร้าวอยู่ข้างในจ้า อร่อยไหมครับ สำหรับ EP นี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย EP หน้าจะพานั่งเรือหางยาวไปเขาจมป่านะคะ ปีนเขากันแล้วก็นั่งเรือหางยาวนะคะ ไปป่ากงกลางกันค่ะ